หลักทรัพย์เดิมอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
อืม
ก็เร็วอยู่ดอก
เออไหวอยู่
อืม
ประมาณนั้นแหละ เออ ไปเดี๋ยวคุยกับใครต่อ
อ่ะพูดโลด
<laughs> ครบชั่วโมงยังเอ้าครบแล้วนี่ว่า
ทีนี้มันได้โอกาสมันเยาะเย้ยเราไง
โอ้ย
<coughs> ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันเออ ปล่อยมันไม่เห็นเป็นไรเลย
เราก็อยากให้มันเสมออะ
ใช่
อยากให้ลุงพลบวชจังบวชไม่ได้ครับมีคดีบวชไม่ได้
พอเป่า มามาค่ะพี่เรดี้
เรดี้กาก้า
ส่งเพื่อเบิ่งแน่พอนิ่มนะพูพูพู
พ่อเป่าไม่มานี่ไงนี่ไง พ่อใหญ่นิ่มนี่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 
ทำไมจะไม่มาคะ
เนี่ยเห็นบอเห็นบอ
ไม่มาใครจะขับรถเนี่ย
เออ
<laughs> เออ
ไม่มาจะได้กินแกงหน่อไม้เพื่อขับถูกได้
เออ
เออ
เป็นบรถ
หายาก ลุงไม่ได้ลุงคุณครับลุงเบียดจริง
แม่พี่ก็ขับให้เป็น
มาเดี๋ยวตามไปนู่นแล้วพรุ่งนี้ก็
เอามาเด้อเงินเติมน้ำมันเอ็ด
ฟ้ามีตาวอลุ่ม17ใช่ค่ะอยากให้ลุงบวชจังยังบวชไม่ได้ผลออกแล้วครับออกแล้ว
ข่อยบอกแล้ว
มาไม่ทันสรุปว่าไงอิสระ
ไม่บวชก็ห่มขาวจาก3 เดือน
เออ
อืมผมขาวสิ
ไม่ได้บวชห่มขาวทับถือศีลปกติเหรอ
เขาให้เนาะ
อืม
อ๋อ
บวช
ถ้าไม่เพิ่มโบสก็ไม่ต้องโบสดอก
คือไม่ต้องยุ่งกับ YouTube เลย
ใช่
ไม่ต้องไปนั่นเลย
ไม่ต้องมาไลฟ์สดไลฟ์ผู้เหลือไอ้สมอยอยู่แล้วนะ
ใช่
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็พักเนาะ
<laughs> ทำไม
พักจังน้อย แกยังมีภาระทำงาน
ไม่เป็นไรสู้ต่อสู้ต่อเออหาเงินต่อเออ หาเงินต่อไม่เป็นไรเลย เออเชื่อผมว่าเชื่อผมไม่เป็นไร บอกแล้วว่าศาลนี้ผลจะเป็นยังไง
ทำงานเลย
อย่าไปซีเรียสนะ
เรื่องเหรอ
รอศาลหน้า เพิ่มอีกครับเพิ่มอีก6 ปีครับไม่ใหญ่ เออเพิ่มอีก
คนงงนะอุตส่าห์มานั่งย่างดีแล้วมาเพิ่มอีก 6 ปี
ไอ้ของที่เราทิ้งนี่ได้ไหมเนี่ย
ได้เอาไว้ข้างๆถังขยะ
ติดพบหมอเลยไม่ได้ฟังไอชบาแก้ว แกเนี่ย
ฝักเท่าเดิม
แกเนี่ยก็คือคนเดิมใช่ไหม
มาผมไปเอา
แกอย่ามาบอกว่าแกไม่ใช่คนเดิมนะไอชบาแก้ว
ไปบอกแล้ว
ฉันรู้ว่าแกคนเดิมนะเว้ย
บอกไปว่าแต่เช้า
เออ มาแอบบอกว่าไม่ใช่คน
แก
สละเอาไวน์มาแล้วไม่ได้เปิดไวน์ฉลอง
เดิมเด้ ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ใช่เพราะเจ้าเจ็บตูดเจ้าไปหาหมอโย
โอ้ 13 นะ เดี๋ยวเขา
แพ้ทั้งสองศาลแล้วศาลต่อไปเราอย่าหวังเลยเฮ้ยไม่
เรียนนั่ง
เรานั่งที่สอง
แน่หรอก
ใช่13เหมือนพอดีเดี๋ยว
ส่วนใจ
13กับมือนี่แล้วนี่13
เขาจะให้ แม่
มันมีคือแล้วล่ะ
แต่ว่า
ตั้งแต่มานั่งแล้วได้เพิ่มอีกหกนี่นะ
เออ
เออแมนความ
เอาไป
อย่าไปซีเรียส
หาหก
ใช่
ยังไงก็ต้องสู้
ได้มาเพิ่ม
ยังไงก็สู้
ที่ โชคนะ
อะไร
อืม
นี่พี่คนนี้คนซื้อ13 ล้าน10ใบ
อ๋อ
ใช่ค่ะเหลือแค่ 2 ใบค่ะ
แล้ว ฮะ นี่แม่น้อยเราซื้อ13
เออ
10ใบ
บอกให้ใจเย็นๆเออทำไมขวัญใจต้องมาตีโพยตีพายอะไรวะฮะ เออเจ้ามาสู้กับเขาบ่
ในกระเป๋าในกระเป๋า
ค่ะจ่ายตังค์ทางนู้น
หืม ไม่ใช่จริงๆไอ้สะไปถามพิพัฒน์เลย
เอานั่นเลย
แม่นกินเถอะก็ไม่แซ่บละ
<laughs> ไม่เสียวนางสวัสดีจ้ะ อืม
จะไปกินอะไรแซ่บแบบนี้
ปานมาเอามาตื้ม
ฟ้าไม่มีตา <laughs> ฟ้าไม่มีตา
ปานเรามาตื้ม ปานมานั่งท่าเอาตื้ม
ใช่ เนาะ
จะบ่นทำไมเนี่ย
เออเขาเว้า
ขอบนหน่อย
ขอบนหน่อย
ระบายอารมณ์
อืม
อยากรู้เหตุผลว่า
เดี๋ยวเขาก็เฉลยออกมา
เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งรายละเอียดแน่ค่ะ
เออเดี๋ยวเขาก็มีเอกสารออกมา
ไส้
นักข่าวก็ยังระเบ้ายาวๆมือแรงอยู่
เออ เออเดี๋ยวรอแรงๆก่อน
แรงๆแล้วเขาก็แถลงจะมาสมปีกระเบิ่งแล้วว่ามันเป็นเพราะอะไรแก้ตรงไหนอะไรบ้างแล้วเขาก็ละชี้แจงเพื่อรายละเอียด
มีแต่คนเก่ง
คืออย่างนี้นะมายุราเจริญศรี ความยุติธรรมอ่ะมันมีอยู่แล้วนะ
ๆแต่
แต่อยู่ที่ว่า
จะปฏิบัติหรือเปล่า
เราจะไป ค้นหามันยังไงให้เจอนะ
แม่นั่นละ
ถ้าสองศาลแล้วถ้าสองศาลแล้วยังมีปัญหาแบบนี้ศาลหน้าต้องหาคนมาทำใหม่ละ
หนู อืม หรือว่าเหมือนนรินทร์
อีหลี อ่า
หรือเหมือนนรินทร์
นรินทร์
อ๋อ
แต่ว่าขนาด
นรินทร์เสื้อคมตาเหรอนรินทร์นั้นศาลหนึ่งยกศาลสองลงนะ
บอก
นรินทร์เสื้อคมตาละศาลสามมาถึงจะยก อืม มันต้องหาคนมาเขียนใหม่ละ6 บวก 6 ปีฟังแล้วของขึ้น
นี่ขนาดว่า อดีตผู้พิพากษานะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับ
จะเอาใครวะเมื่อกี้
ไม่เป็นไรแล้วนาทีเราก็มาให้กำลังใจ
อืม
เออคือเก้าละละ FC เอ้ย
ต่อไปแล้วนะ
สู้ต่อไปนี่ล่ะ
อยู่ต่อไปค่ะ
รู้อะไรไม่มีเงินเหรอ
แก้ไม่ถูกวิธีเหรอประมาณนั้นครับ
แม่นั่นละแก
ใช่
อืม
จริงๆแล้วงง
ถูกพูดก็บอกให้ถูก
ข่าวสดทำไมแจ้งออกมา
มันไม่ได้มีอะไรนะ
งงมากมาย
แล้ว ข่าวลุง
พูดก็บอกให้ถูกอยู่
เอาก็เขาสรุปแล้วไง
อยู่ที่ปลายปากกา
เขาสรุปแล้ว
อยู่ที่ปลาย
ก็เป็น
มันไม่ได้มี
ปากกา
อันนั้นก็มีวอทนายแล้วเนาะ
อะไรนะ
เออ
อิสระเนาะเขาตัดสินแล้ว
อยู่ที่ปลายปากกา
เออ เพราะว่า เออ
จะกินป่ะเนี่ย
ศาลไอ
ขอข้าวเหนียว
ศาลอะไรนะ นี่ไง
คักแทนเฮ้ยหน้า
ข้าวเหนียว
ขอข้าวเหนียว
เฮาเนาะของแท้
อ่ะ
ไอโฟน
ไป
นี่ หน้าขาว
จากนั้นก็ถามมา
มันดำนั่นละจังหวะเนาะของแท้น่ะ
ตัดสินยังตัดสินแล้วครับพี่เจน
มันมีเสื้อแอบเพอ
จะอะไรก็ช่าง
อ้าวเพื่อนๆทำคือเงียบกริบเฉย
ให้กำลัง เออก็ไป
จะยังไงก็ช่างเราก็ยังให้กำลังใจ
อยู่หน้าศาลคุณบอก
รอไงรอ
ใช่
ยังรอเขาเว้าอยู่เนาะ
ถ้าศาลสุดท้ายต้องติดก็เราก็รอไป
อืม
นะ ถ้าจะติด20 ปีก็ติดจริงๆก็ประมาณ7 ปี
7 ปีก็แก่แล้วนะ
7 ปีเราก็ประมาณ50 กว่าอยู่เราไม่ต้องกลัว
ปีเดียวเราก็แทบตายแล้ว จะมา7 ปี8
<laughs> แพ้ครับแพ้ครับแพ้ครับ
เขาอยู่5-6 เดือนเขายังจะตายเลยฆ่าตัวตาย
สิบสาวก็พอแห้งแล้วเนาะ
ไม่เห็นเหรอไอ้
สงสารลุงรู้ผลแล้วยังรู้แล้วครับรู้แล้ว
สารวัตรนั่นน่ะยังไม่ทันไรยังฆ่าตัวตายเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
โอ้มันอยู่ไม่ได้มัน
เข้าไปไม่ใช่ว่าอยู่
ถุงดำใช่ไหมคะ
ครบเบิด มีครบเบิดก็อยู่ในหัน
ถ้าติดก็ตามนั้นใช่ครับ
มันไม่เหมือนเราวิ่งอยู่ข้างนอกนะพี่
ใช่
พี่อย่าลืมนะ อย่าลืมนะทุกคนนะ
คนที่จะฆ่าตัวตายเขาเอา
FC เนี่ย รู้จัก รู้จักลุงพลเมื่อวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภา
หนัก
63นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไงอ่ะ
โอ้เฮ้ยมาโบก็หาบมาแล้วพี่น้อง
กินแก้
มาโบกินแก้ซ้ำในแล้ววันนี้
เครียด
นี่ยัง
เอากินมาโบแล้ว
น้ำบัว
ใครจะเลี้ยงหมักบัวหมักเบียร์
นะอีท
กำจากบ้านเด้แบบนี้
กำหนึ่งแน่
แม่ขอกินนะพี่อีทแล้วขายหมักหมูด้วย
ขายไงคะ ขายไงคะ
สามารถหาซิ พุ่นหามาแล้ววันนี้หมักบัว
เอามา สามมัดไหน
มานี่สิ
คือมันคือหลาย
มานี่มานี่คนขายคนซื้อเขาอยู่ตรงนี้
จากมัดอันนี้น่ะ
อันนี้จังหมัด
ไป
เนี่ย
ห้องน้ำ
มันนั่งได้อยู่นี่ค่ะเนี่ย
ตรงไหนห้องน้ำสะดวกสบาย
ได้เสือเนี่ย
สะดวกค่ะ
ไม่ด่าแกใช้เสียงสั่งพิมพ์ไงแกแต่แกพูดว่าไม่ชัดเจนมัน
น้อย นั่งเนี่ย
อันนี้คือเป็นกะเพราใช่ไหม
เลยพิมพ์ไม่เพี้ยนกลายเป็นหน้าแต่
อันนี้ข้าวเจ้าอันนี้ข้าวเหนียว
หน้าแต่หน้าตายมาให้กำลังใจลุง
อันนี้ข้าวเหนียวเจ้า
อ๋อ
แม่ก็นั่งเอาตูดมาทางนี้ก็ขาไป
ตัดสินแล้วยืนเหรอ
กันละบอ
ยืนก็ยืนไม่เห็นเป็นไรเลย
จ่ายแล้วเหรอ
จะยืนหรือจะยกก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
จริงหรือเปล่าตัดหรือเปล่า ใครเป็นคนพูด
ไอ้มุนี
เอาไปเลยว่ะ
มันดี ค่อยใจค่ะ